ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນ. ລຸກແຕ່ເດິກມື້ນີ້ແຕ່ເຊົ້າພີ່ນ້ອງ. ສາວໂບຊິພາພໍ່ໄປຫາໝໍພຸ້ນແຫຼະ. ເຂົ້າຢູ່ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໃນເມືອງບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ເຂົ້າໄປແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ໄປໂຮງໝໍມິດຕະພາບລາວຫວຽດພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນແຫຼະ ເຂົ້າໃນແຂວງສະຫວັນນະເຂດພຸ້ນແຫຼະ. ຕອນນີ້ກໍກຳລັງແຕ່ງເອົາຂອງພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ພານີ້ເອົາໄປເຜື່ອແລ້ວເດີ. ໄປກັບສາວບົວພານີ້ ສາວຂາຍນີ້ພີ່ນ້ອງ. ປ້າໂທ້ ຄືໜັກແທ້ ໜັກເຕີບເດ້ ໜັກເຕີບເດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຈັກໜັກອີ່ຫຍັງ. ພໍ່ສາວໂບກະເຈັບໃນທ້ອງຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຈັບຊ່ວງແລ້ວກະຂຶ້ນສະຫຼັງ ກະພາໄປຫາໝໍໃນສຸກສາລາ ເພິ່ນກະບໍ່ດີຂຶ້ນເນາະ. ບາດນີ້ກະຊິພຸ້ນລະ ພາໄປໂຮງບານໃຫຍ່ພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງ. ກະຖ້າເບິ່ງຖ້າຊົມນຳກັນເນາະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວໂບແດ່ເດີ. ໄປພີ່ນ້ອງ ເຮົາໄປກັນເລີຍ. ພາພໍ່ໃຫຍ່ແຍ້ມໄປຫາໝໍພີ່ນ້ອງ. ກູ້ແລ້ວບໍ່?
ຢ່າບອກນະ ຊິໄປປົດເກີບ
ບໍ່ພາ
ປົດເກີບເມຍບັດລົງ ບັດຊິບໍ່ມີເກີບໄດ້ນີ້.
ເອົາໄປຫຍັງພໍ່ແພນ?
ຖືໃຫ້ລາວຖື
ໄປຫາໝໍກໍຊິໄຫ້ເນາະ ໄຫ້ເຮັດຫຍັງ?
ໄປ ໄປເປັນຫຍັງ?
ແມ່ເຖົ້າແຍ້ມຊອງ
ອັນນີ້ກໍລູກແມ່ເຖົ້າແຍ້ມ.
ໄປຫາໝໍພັດໄຫ້
ໄປຫາໝໍພັດໄຫ້.
ປານວ່າຊິ
ປານເຂົາຊິພາໄປຂ້າ.
ໄປປາດໄປຈໍຂະໝູເຊື່ອແຕ່ຢູ່ເຮືອນພຸ້ນ.
ອີຫຍັງຕິດສົ່ງນະ ໄປທົ່ວຂີ້ດິນໃນໃສ ໃນລົດບໍ? ນັ່ງໃນກໍບໍ່ໄດ້ ຢ້ານອັນວິນ. ນັ່ງນອກແລ້ວມັກສູດອາກາດສົດ.
ເອົາອີງເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ.
ມີຜູ້ໃດຢາກເຂົ້ານັ່ງໃນກໍເຂົ້າເດີ ທາງໃນວ່າງ.
ໄປກໍຢູ່ນອກຄືກັນ ໄປກໍຢ້ານ
ໄປ ໄປ ອ່ະ ອ່ະ ไป
เอาไปวางขาง
กินน้ำกินน้ำกินน้ำ
โอ้ยอันเสือนี่ก็ทำมันบ่ขาดนั่ง
มาแล้ว
เฮ็ดเป็นขาดไม่ขาด
อีพอนั่งแล้วมันลงน่ะเอาหมอนสองอันโหลดนูนโหลดนะ
มันยาว
เออ
นางปินาไปทั้งรถก็นั่งเลย
ไอ้มอนนี่
นางปีหน้าไปทางรถก็นาง
ว่าจังนางปินาไปน้ำรถ
เออนางปีหน้าไปน้ำโหลดแล้วจะบ่เมา
เออ
บ่แน่นอนแบบ รับตาไปเลยแบบนี้นะบ่บ่มื่น
อืม นอนลงก็ได้พอนั่นน่ะมูนหมอน
บ่เป็นวิน นอนลงเลย โอ้โหตู้มวันนี้ก็นอนโลด
นอนหลับตาเอา
รับตาไปบ่ต้องเลี้ยวตรงนั้นนี่ต้นไม้มันลายเห็นดิ
อันอย่าพานอนวิทย์บ้านวิทย์เมืองซะก่อนเขาสิว่าเป็นแห้งอัน
แม่น
บ่เป็นหยังหรอก
นั่งไปซะก่อน
เขาสิว่าเป็นหยัง
นั่งซะก่อน
วิ่นหัวว่าจังวิ่นหัวแล้วก็นอนมึงเบิ่งเสียงปากกู
อาญานั่งผู้เดียวอยู่ใน
กูถามกูบอกไปหนังเราซะ
บ่ได้ เรานั่งข้างในก็ได้แหละ
ตัดใจเด้อเด้อ
ผู้เรานั่งผู้เดียว
ไปหาหมอตกเช้า
บ่เป็นหยังดอกบ่แม่นยามกลางคืน
ไปกับลูกเด้อไปน้ำเลย
อันยามกลางคืนยังวะ
สีภรรยาก็มาแต่งให้เมียให้ ผัว <laughs> มีแต่พากันไห้สองเฒ่า เมื่อยก็บ่ซักเสื้อผ้านะป้าแล้วเฮาสิซักดอก แม่ เอาเสื้อละฮูบเสื้อผ้าเจ้าเมื่อซักเอาเจ้ามาหลายโตแท้
เสือจ้ะ ลายตบฉันก็เจ้าแล้วมันก็ถือมาให้เรา
เดี๋ยวนี้
อืม
ถือมาตอนไหนวะ
แสดงว่ามึงเป็นบ้า
เองผาดใส่บ่ามาให้เราต้องถามเราว่าสิเอาไปใส่บ่แล้วแต่แล้วเราอะ
บ่แล้วกูเปลี่ยนใจใส่สีขาวให้เราเลย
เอาเจ้าของเอาผาดมาเอง
กูพาดใส่บ่ากูมาบ่ โอ้กูกับประสาทแห้งอะไรเนาะนักเติบกูนี่
มันจะคลองปลดลงมึงได้
มึงบอกว่ามึงบ่ประสาทติ
เอาไปปัวนำหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
กูโลดมึงเป็นแต่เฮิงน่ะ
สาวบ่พา <laughs> หมวก
หมวกก็บ่เอาเอาบ่หมวกเฮาน่ะ เอา
ตอนนี้กำลังสิไปพี่น้อง
ต้องเอาหมวกดอกเอาเสื้อเอาผ้าคลุมโลด
นี่ฮะก็แวะเติมน้ำมันพี่น้อง เอานางในก็เด้อ มันกรีดจะให้พญาแยมนอน ไปกันเลย
คันเรานอนอยู่ในก็ได้คันนุ่มบางที ทางนอนไป บ่หลายปานใด
ไปหมักโม
เป็นแล้วขึ้นแถวเหนือ
มีเฮือนกระต๊อบกระแตบแถวนี้เนาะ
ก็แต่แป๊บอยู่น้ำจอมภู
ตอนนี้ก็จักฮอดไสแล้วบ่รู้
สายลมเย็น
สายลมเย็น อ๋อ เอิ้นแนวนั้นบ่เอิ้นสายลมเย็น จากบ้านเราไปสวรรค์ประมาณ80กิโล
ทางไปบ้านโพน
บ้านโพนมันแวะนี่ก็ได้บ่
ได้
เออ
เป็นประตูโค้งเขา เขาเห็นลูลาเขายังไง
โอ้ คักเนาะ แซงรถบรรทุก แซงรถบรรทุก ใกล้สิฮอดตลาดดงแล้วนี่เอา
ใกล้เลย
เอาเข้าใกล้ตลาดดงมาแล้วนี่ เออ ไวอีหลีซะเนาะ
ดูทาง
ฮอดหลัก35แล้วพี่น้องเอ้ยหลัก35แล้วก็เข้าสวรรค์บ่บัด
เออ
จากหลัก35ไปสวรรค์นี่จักโลเนาะ30โลบ่เท่าไหร่
ได้
หลัก35พี่น้อง เอาสโบขับรถฮอดแล้วบ่นี่ครึ่งชั่วโมงคราวเดียวนึงคือว่า
แดง80 มันหวังมา90
80 80
เว้ย สิไปติดตามอยู่ไสเด้
หลัก35ปิ้งไก่ใหญ่เด้แต่ก็ค้าขายก็เงียบเหงาบ่ค่อยมีคนปานใดเนาะ
มันเช้าผมยามเช้านี่แหละ
เศรษฐกิจบ่ดี ຕອນນີ້ກຳລັງເຂົ້າຕົວເມືອງສະຫວັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ສະຫວັນເມືອງລາວ.
ໄປທອງຈອນກໍລ້ຽວຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ລ້ຽວໃນນີ້.
ເຂົ້າມາໃນຫຼາຍ.
ອັນນີ້ຄືສັນຍະລັກອີຫຍັງ?
ລ້ຽວນີ້ແຫຼະ ໄປທອງຈອນ.
ຄລີນິກໃຫຍ່ບໍ່ທ່ານໝໍທອງຈອນ?
ຄລີນິກນ້ອຍ ສ່ວນຕົວລາວ. ຄົນບໍ່ທັນຕື່ນນອນເນາະ.
ຖະໜົນຄືຍັງອັນນັ້ນຢູ່ບໍ່?
ເກົ່າລົດ
ຫຼາຍບໍ່?
ອີກຈີບຢູ່ນຳເຊົ້າກໍໄດ້ ບໍ່ທັນຕື່ນນອນ.
ມີແຕ່ໄປເບິ່ງໂຮງໝໍລາວຫວຽດກ່ອນ ຄັນນາຍຮ້ານປິດແລ້ວຈັ່ງມາຫາໝໍ ອັນ ທ່ານໝໍທອງຈອນ.
ນີ້ຊິຮອດແລ້ວ
ເນາະ ຊິຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໂຮງໝໍລາວຫວຽດ ໂຮງໝໍຫຼືຄລີນິກ?
ໂຮງໝໍໂຕ ບັກໃຫຍ່ເລີຍ ໃຫຍ່ເຕີບເລີຍ. ເສີມຄວາມງາມກໍໄດ້ເດ້ ລາວ.
ບໍ່ ໂອ້ ມີເສີມຄວາມງາມນຳຕິ. ຄລີນິກປິ່ນປົວແຂ້ວເພິ່ນວ່າ ຄລີນິກປິ່ນປົວແຂ້ວ ກໍຄືຄລີນິກເຮັດກ່ຽວກັບຟັນເນາະ.
ອັນນີ້ໂຮງໝໍສະຫວັນນະເຂດ ຮາໂນ້ຍ ຮາໂນ້ຍ. ອັນນີ້ບໍ່ລາວຫວຽດ. ໂອ້ ປິດບໍ່ເນາະ ຄືແນວໃດ ຄືມິດຈີຫຼີ ປະຕູເຮົາຄືເປີດຢູ່. ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດໂຮງໝໍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໂຮງໝໍລາວຫວຽດ. ລວມທີ່ບັນດາ ເປັນໃດພໍ່ ເມົາບໍ່? ວິນບໍ່? ຮະ? ບໍ່.
ໂອ້ ເກັ່ງ
ໂອ້ ເກັ່ງ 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 ເກັ່ງ.
ຄັນວ່າບໍ່ວິນນີ້ເກັ່ງກວ່າເຮົາແລ້ວ ເຮົາວິນເດ້ດຽວນີ້.
ສາວຂາຍກໍວິນແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ວິນແລ້ວພໍ່ແມ່
ສາວບົວພາກະຕອນນີ້ກຳລັງເປັນຜີກະສື ຫົວຫຍອງໝົດ.
ຊ້າງບໍ່ໄປເລີຍ.
ຕອນງາມໆ ຄືນາງຟ້ານີ້ ຕອນອອກແຕ່ເຮືອນ ບັດພໍມາຮອດສະຫວັນນະເຂດ ເປັນອັນໝາຕົກນ້ຳ
ກາຍເປັນກາ
ເປັນໝາຕົກນ້ຳ.
ແຕ່ກີ້ແລກອອກມາແຕ່ເຮືອນນະເປັນນົກຍູງ.
ອ້າວ ລົງມາບັດນີ້ເດ້. ອ້າວ ກ້ອງຂ້ອຍຄືເບີວະ
ເບິດເລີຍ.
ກ້ອງຂ້ອຍເບີເບີ. ໃສ່ຜ້າປິດປາກກ່ອນເຂົ້າ ເພິ່ນວ່າ. <laughs> ເອົ້າ ຈະມີບໍ່? ໃສ່ຜ້າປິດປາກກ່ອນເຂົ້າວ່າຊັ້ນ.
ຫຍັງເກາະ?
ອັນໃສ່ຜ້າປິດປາກກ່ອນເຂົ້າໄປນີ້ ນີ້ນະ ຂຽນປ້າຍຕິດຢູ່. ເປັນໃດ ປວດແຂ້ງປວດຂາ?
ມັນຈັງວ່າ
ຈັງແລ້ວ ຫ້ອງນັ່ງຂັດຂາວ່າ.
ເອີ
ແລ້ວຂອງເພິ່ນເລີຍນັ່ງຂັດ
ຈ້ອງແຂ້ງຈ້ອງຂາ
ໃຫ້ນອນກໍບໍ່ນອນ. ດີນະ ເຮົາບໍ່ນອນກ່ອນຄົນໂຊ. ຖ້າເອົາອີ່ພໍ່ໄປອັນໂຮງໝໍແຕ່ລະເທື່ອ ພໍ່ນະນັ່ງ ລູກນະນອນ.
ເອົາ ເອົາ ຍັງບໍ່ທັນຮອດໝໍຊ້ຳ.
ຍ່າງຄືນ້ອງ
ຍ່າງຄືນ້ອງແລ້ວວະ.
<laughs> ເຮີ້ຍ ເຮັດສັນຍະກຳຄວາມງາມນຳເຮີ້ຍ.
ໂອ້ຍ
ກູຊິເສີມຫຍັງນໍ?
ເສີມນົມບໍ່ເຮີ້ຍ?
ເສີມຫຍັງເຮີ້ຍ? ເສີມນົມບໍ່? ເສີມຫຍັງ?
ໂອ້ຍ ຢ້ານເປັນມະເຮັງ.
ເສີມໜ້າເປັນຫຍັງ? ເສີມຄວາມງາມນຳໄດ້ບໍ່? ພາມາເສີມບໍ່? <laughs> ເມືອຂາຍງົວມາຊະກ່ອນ.
ຄລີນິກລາວ.
ຕອນນີ້ຈັກໂມງແລ້ວ?
แสดงว่าเฮามาฮอด <laughs> ไปเข้ามา
นั่งรอตาลูก
แสดงว่าห้ามหอดไปเช่า
มาฮอดแต่เช้าอีหลียังบ่ทันฮอด8 โมงซ้ำ
เอาหนังแก้ว
อันมีห้องน้ำอยู่แล้วบ่
เปิด8 โมงเนาะ
ทางพุ่นบ่ห้องน้ำอ๋อทางในน่ะเป็นห้องผ่าตัด ห้องน้ำ ห้องกวดพยาธิทั่วไป
มา
ห้องเอ็กซเรย์ ถามพ่อ อ่ะประมาณพ่อ
เนาะ ฉีดแอลกอฮอล์ เพิ่นจะฉีดอยู่แล้ว
ยังบ่ทันฮอด8 โมงซ้ำ
ใกล้แล้วล่ะ
หมอเพิ่นแนะนำให้ไปสแกนสมอง ทางโรงหมอใหญ่เนาะ
ทางได้เลย
เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเครื่องสแกน
ฮะ น้องไผ่เจ้าอยู่ไส
เข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำบ่
เพิ่นบ่มีเครื่องสแกนสมองเพิ่นว่า ให้ไป เพิ่นให้ไปโรงหมอใหญ่ เนี่ยเพิ่นแนะนำให้ไปโรงหมอใหญ่ก่อน แต่ว่า มาภายหลังนี่ จั่งว่ากันนำหลังเนาะ สิปัวอยู่ไสก็แต่ว่าเราสิไปเช็กอยู่หั้นมันครบวงจรคืออยู่โรงหมอใหญ่ เช็กรู้แล้วอยากมาปัวอยู่นี่ก็ได้
เพราะว่า อยู่นี่เพิ่นก็ถ้าเพิ่นกวดอยู่นี่เพิ่นก็ต้องส่งเฮาอยู่ลงโรงหมออยู่แล้ว แล้วเฮาสิเสียเงินสองต่อถ้าเฮากวดอยู่นี่ก่อน
แม่นเพิ่นให้ไปกวดบ่อนเดียว
เพิ่นเลยให้ไปกวดบ่อนเดียว
เพิ่นให้
อยู่นี่เพิ่นบ่มีเครื่องสแกนสมองเพิ่นว่าเพิ่นเลย
เพิ่นย้านเส้นในสมองพ่อนี่แบบเส้นเลือดเส้นสมองแตกหยัง
เพิ่นย้านเส้นเลือดในสมองเราแตกเราหยังเราจั่งเป็นแบบ
ความคิดช้าหยัง
ความคิดช้าแบบเรา
ปรึกษาเขาน่ะ
ความจำเสื่อมว่าซั่น
และเขาให้แนะนำไปใช้
เขาแนะนำให้ลงโรงหมอแขวงโรงหมอใหญ่แล้วไปเอ็กซเรย์เพื่อ
ให้ลงโรงหมอใหญ่ แบบว่าบ่ต้องเสียค่าตรวจสองวักบ่อนนี้น่ะสิตรวจได้แต่
โทรหา
อย่างอื่น
อามึงดู
ฮะ
90093
เดี๋ยวสาวโบก็สิพาพ่อไปโรงหมอใหญ่พี่น้อง ไปกวดบ่อนเดียวเนาะ ตอนนี้ก็รอสาวโบพาพี่น้อง
รอใช้บ่ค่อย
รอสาวโบพาอยู่ห้องน้ำยังบ่ออกมาพี่น้อง ตอนนี้ก็สิไปต่อโรงหมอใหญ่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ไปพ้อกันคลิปสองอยู่โรงหมอใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
กูแนวนะสมองสแมงนำประเทศ
โอเคสาวโบพาบ๊ายบาย
เอาเบิดทุกอย่างว่าซั่นซะบ๊ายบาย
สาวพายบ๊ายบาย
จังได๋หยังวะ
พ่อแม่พี่น้อง